สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องพ่อพ่อกับหมูนะคะช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายกินง่าย มื้อนี้พาพี่น้องมากินกินยังอ่ะโชว์ดู อะไรอ่ะ ตำบักหุ่งคือเก่า ตำบักหุ่งกับหยังกัน
กับ ขนมขนมเส้น
ขนมเส้นตะก้มลงแน่หัวหาย
นี่นี่วะ
เอ้ยยืดไหล ขนมเส้นเนาะเส้นลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวลวกเนาะพี่น้อง มื้อนี้เห็นเรากินแน่หน่อยเขาบอก หมูกินอะไรทำไมมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> มันบ่มีโต๊ะ จำเป็น ทำไม
ผัวผัวนี่ก็สำคัญอีหลี
หัวนี่ก็สำคัญดีๆเออ อันนั้นคือเส้นก๋วยเตี๋ยวลวก ที่ได้จักหน้าที่มื้อนี้ เห็นบ่พี่น้อง
อืม
เห็นบ่พี่น้องหน้าสด เป็นจังได
แซ่บ
มีฝีมือแท้
บ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวัง ตามเจ้านี่บ่ผิดหวัง ปาดอากาศร้อน
ผิดหวังแต่ว่าใกล้สิได้เมื่อแล้ว
อืม ปาดได้กินแล้วบ่เกิดขึ้น
โอ้มีก็อยู่นำเจ้าของแหม
ว่าอยากใส่หรอก ให้ใส่ได้แล้ววะ ปาดเหนียวดีครับ เอาเป็นหน่วยได้ไหมยี่โมงเป็นหน่วย โอ้คำมันอ่อนมันต้องปาดกันเลยนะ เอาปาดหน่วยแก่ๆ โอ้ลืมบอกแม่ค่ะนี่ตอนตอนตอน พระเจ้าตำแซ่บห้อย
บักเขืออยู่นี่บ่หยาบแซ่บ
บ่หยาบเครือกรอบ เก็บอยู่ข้างบ้าน ข้างบ้านเพิ่น
พอแล้วล่ะ
พอแล้วล่ะ มาเฮาสวดสวดดูมัน อืมพี่น้องมึง อืม คือแบบว่า บ่เอาเผ็ดเด้อ
แซ่บเลย คือว่าว่าเผ็ดเผ็ด
เกือบตายแล้วมาเผ็ดเผ็ด
อืม
กินน้ำไหนก็เสียแล้วนั่น
มาเบื่อ
มันก็จะเอาตำบักหุ่งใส่ข้าว
ใส่หยังไปกินโลดมันแซ่บ
ยี่สิบบาท สองก่อน
มะเขือก็แซ่บ
แบบบ่ต้องเอาในออกเลย
อืม
เอาเนี่ยไปปลูกบ้านเฮา มันเหลืองๆมันเป็นหยาบๆนี่สิแซ่บคัก มักหยาบๆเนาะ
บ่มักหยาบ ให้ผัวข้อยหยาบผู้เดียวก็พอแล้ว
เออนั่น จำไว้นะสมบัติจำไว้ ดูคลิปนี้แล้วจงจำไว้นะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วเม้นเม้นใต้คลิปมาเลยนะคะ สมบัติเลย หยาบคนเดียวก็พอแล้ว
ศีลเสมอกัน
อืม
หืม
<laughs>
แม่นบ่ ศีลเสมอกันมันจั่งอยู่นำกันได้
ว่า อืม โซ่กันนะ โซ่ไม่ลองมึงเลย
เหี้ย
ชอบไปเลย เมื่อนี้เมื่อกินเขา
เขาสิจ่อย
นี่แหละคนที่จอยไปนานแล้วน้องมึงเลย
มาเอาก็อ้วนคือเก่า
อืม รุ่นนิ้วเลย
มื้อนี้แซ่บบ่เผ็ดพอดี
มันบ่เผ็ดแห้งบ่ดี อืม ยุงคำใหญ่ๆไว้น้อง ยุงคำหน่อยมัน บ่แซ่บ เอามาให้ยังดอกก่อน อืมยำหุ้งหน่อยเนาะ มันแซ่บมันตั้งหน่อยเด้อ
ลบรูปออกเบิดแล้วแม่นบ่ ลบรูปออกบ่เบิดคนสิเว้าเยาะเย้ยอีกเดะ
ลบวิดีโอออกไป
จะเอาคล้ายหนาเรื่องวันนี้
อืม หลังจากโทรศัพท์ความจำหน่อย
ความจากอายก็เลยบังเกิดบัดนี้
เลยอาทิตย์ไปหน่อยหน่อย ตัดไปซื่อๆตัดไปแต่เบิ่ง
เพิ่นก็เลยเว้าพื้นใน YouTube ซะ
<laughs>
คือมาอาปากสูงเถอะ
นี่เขาคำใหญ่เนาะ ตัวน้ำตำห้อง
อย่าสดได้หลายๆเอาไปจะใส่ขนมเสียนน้ำแน่
อืม
นัวดีเลยปลาแดกเรา
อืม คุเล่คุเล่ คุเล่คุเล่ อืม
ไม่ยังล่ะ
ก็ยังกู อืม
บ่แซ่บวะมันน้อยโพด
อืม มันจะเลิกงานมาดิพี่น้อง
ละ หันหันได้กว่านี้สิแซ่บอยู่บ่ติ
อันชุดประจำการมาเลยถอด เบิ่งกับหูว่าสังกัดใด
มื้อใดก็ใส่แต่สูทตัวเก่าเขาสิว่า
มาอยู่นี่พอเดือนยันพักเป็นดับอยู่ มะเขือเทศ
หือ
ต่อไปเป็นขนมจีน ขนมเส้น ว่างหันมันเส้นก๋วยเตี๋ยวลวก โคเลค่ะโคเล วิธีการกินที่ถูกต้องนะคะโคเลซะก่อน นี่จะจ้อยจังได้เนาะ มึงทากินไง
เห็นตอนกินแล้วไปเบิ่งเวลาทำงานในเด้อจ้า เก่งคือกันแล้วก็กินข้าว เว้าพื้นก็เก่ง
อืม ก็บอกบ่ผิดป่ะ อืม
พอดี
เอ้า
มะนาวใส่เลยบ่น
เอาเลย
ใส่นี่ไหม
ของไปของมันเด้อบัดเด้อ
เอา
อืม จับไปจับมันเด้อบัด อย่า
เอาอยู่ อันนี้ก็เบิดละบัดนี้
กินเนาะ ซื้อมากินแล้วมาซื้อมานั่งมึง อืม อันนี้โคเลโคเลอีกแล้ว
โอ้ย ลืมว่าโตจำเป็นคมแห้งบ่ได้
ไม่ใช่ตัวสรุ มันใจเราบอกมึงเอาจานออก
เป็นยัง
ถุงมือหัวมันตัว
<laughs>
อืม อืม
อุ้ย โอ้
น้ำดิ
น้ำหยัง
น้ำมันอยู่ใส่วะ
พูดน้ำบัว น้ำเจ้าอยู่ไสล่ะ
น้ำเขากูอยู่ห้องเลย ถามคือ แม่นบ่ น้ำไว้น้ำ ไม่น้ำข่อยบ่เนาะแล้วขนม
โอ้ย นี่ขนมเจ้าหัวหน้า
ขนมมือใส่บ่
นี่เลย น้ำโอ้ยหัน น้ำก็อยู่ไหน นี่น้ำนี่
นมหมูใส่กับนมหมู
น้ำหน่อย
เบิดเลยพี่น้อง มันกินหรือมันยังวะ ยัดเข้าไปได้ไร เป็ดเรากินขนมมะกรูดเข้าไป ขนมขนมฟรี ก็นับก็เด้อ
เบิ่งเด้อตาเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อืมอยู่อ่ะ
เนี่ย
งาม มันก็ตับหุงพอดีเลย
โอ้ย จนเบิดล่ะ
บาท น้องเอ้ยว่ามันแคบหมูขนมอะไร
จ้างบ่
นัว เนี่ยซิมเบิ่ง อ่อนหวาน
อืม เราก็เฮ็ดมาใหม่บ่
รสน้ำมุก รสพริกเผา ไม่ได้โฆษณาให้นะ อืมมันใหญ่ อันน้อยแท้ขนม อืมรสมันเจียมจนไปเลยเจียมจนเนาะ
ผู้หนึงก็เว้าอยู่ผู้เดียวผู้หนึงก็กินเช้าเอาเช้าเอาบ่ปากนำหมู่
ซื้อกินหมู กินท่านเนี่ยท่านเนาะมันกินมาท่านหรอก อืมเผ็ด ไปหากินก่อนพี่น้อง
พอดี
น้ำเต็มผู้บ่เนี่ย ปวดน้ำไหมบ่ เบิ่งให้นั่นอยู่เนาะ อืม แล้วก็นอนพักผ่อนใจยา แซ่บป่ะจ้า
แซ่บจ้า เอาบ่แซ่บจ้ามันหน่อยโพดจ้า
แซ่บอยู่แต่แต่พออิ่ม โอ้ยดำหน่อยมันแลบลิ้นยาวค่ะสอบพี่น้องเอ้ย เบิดละ เอาละอาบแล้วบัดนี้แสบไปของแล้วบัดนี้ ฝากแน่ฝากแน่
ฝากว่างได้ละมัน
ก่อนสิจากกันมื้อนี้เนาะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง มักกะไล มักกะไลเข้ามามักกะไล กดไลค์กดแชร์หมู่นี้เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ไปก่อนปล่อยดำน้อยมันสาวอยู่ผู้เดียวนั่น
บ๊ายบาย